สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆครับพี่น้อง นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับพอหันฝนตกพี่น้องบักแห้งหนึ่งตอนนี้แดดออกแล้วนะครับ แต่ก็ยังตกตกอยู่นะครับ ตอนนี้เขาก็จะซ้อมกันแล้ว ตามคำขอครับพี่น้องครับ ตามคำขอครับ เราจะมาพาเล่นกับไอ้ตองสวัสดีครับ เราจะมาเล่นกับต้าวเงาะน้อยนะครับวันนี้
ครับอุ้ยมาแต่ไหนไม่เห็นตั้งนานเลย
นานอะไรล่ะสองวัน
หรือสองวันพนาสาม
อุ้ยทาหอรูดสติ๊กบัดนี้ มี
น่ารักอ่ะ
อุ้ย
ก็คนคนน่ารักทำไงได้อ่ะ ดูสีเล็บอ่ะ ดู
หา
ไปทำทำเล็บมาใหม่
มีมึงสีเหลียบใส่เบิ่งก่อนนะ
อืม นี่ไง เยี่ยมมากๆเลยนะ
ใส่
เนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเบลอร์
มีนนี่ไง
ปาดพี่น้องปาดสีชมพู
นี่ไงได้อ่ะ
ผู้ชายบ้านนี้ซาซาท่าเรียบสีชมพู
น่ารักเนาะไงได้
ล่าสุดท่าหอนรีบ
แม่วัด
ล่าสุดท่าหอนรีบมามาซ้อม
ครับผมสวัสดีครับผมน้องงอน้อยเพชรบ้านแพงครับ
สวัสดีครับสวัสดีพ้องพี่อ่างเปาครับท่าหอนลิปสติก
ไหนอ้าวหลดแล้ว
นี่
ก็สวยเนาะใช่ไหมแม่
เออ
เออ
เออเออ
เลิศ พูดตรงๆเลย
อืม
ได้ไหม
อะไรนะ
ได้ไหม
ได้
วันนี้คิดว่าจะได้ไหม
ได้เลย
ได้หวยเลขอะตอนนี้
ได้สาธุเด้อท่านออก
ตัวใด
ที่ไปสวายสังฆทานมาเหรอเด็
เหรอ
ตัวใด
ให้
นั่นไงแดงตื่นถูกแล้ว
ใช่ปะ บ้านพาได้มื้อนี้บ่แม่นสิเบิ่นบ่
ฮาฮาค่ะ
นี่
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 ธรรมดา
ทาลิปสติกขนาดนี้ทำไมไม่เขียนคิ้ว
อุ้ยคิดว่ามันเป็นธรรมชาติของ ของฉันอยู่แล้วอ่ะ
อา
อ๋อ
ของใครนะ
ของฉันก็มันเป็นมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะ มันไม่อยากดัดแปลงให้มันมากกว่านี้อ่ะก็
อันนี้ก็ธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ มันเป็นธรรมชาติเลยนะ
ดัดลอนนะลอนลอน
ป๊าด
ดัดลอน
อืม
ลอนนี่ใช้กี่ม้วน
วัดโถบูลลี่
อะไรนะ
อย่ามาบูลลี่นะ
บุลลีอะไรล่ะ
ห้ามบูลลี่เด็ดขาด
ใครเขาบุลลีใครก็จะกล้าบุลลีน้องเงาะน้อยเออไม่มีใครกล้าบุลลีนะ
อืม
มีแต่มันบุลลีเอง <laughs> มีแต่มันบุลลีตัวเอง
นี่แหละก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ
ไม่มีอะไรล่ะ
ไม่มีอะไรหรอก ก็
ป๊าดพี่น้องมาอยู่
อืม
บ่กี่มาอยู่สาวน้อยบ่ทันฮอดยี่สิบมื้ออยู่ทาลิปสติกมาซ้อม อืม
คิดถึงพี่ช้างมาก
วันหลังก็แต่งหน้ามาด้วยนะ
อะไรนะ
แต่งหน้าจัดเต็มมาซ้อม
อุ้ยแต่งหน้าเลยเหรอ แต่งไม่เป็นหรอก
อะ
ถ้าเป็นแต่ลิปติก
อา
มาเรียกก่อนนะ
ถ้าถ้าเป็นแต่ลิปติก
ลิปสติก
บ่พี่น้องลิปสติกทาแบบ อั่น อุทัยทิพย์ทาแบบว่าลิปมันหยังก็บ่ว่าเด้อพี่น้อง
มันบอกจากอุทัยจิตแบบขึ้นมา
อันนี้ <laughs> เว้าเก่าว่าแต่
อุทัย อุทัยทิมคืออะไร
อ๋อ ไม่ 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 ไม่เป็นไร ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรผ่านไปเนาะ
หรอ
เออ
อืม ก็ผ่านผ่านไปเลย ไม่ต้องกลับมาอีก
เออลิปหมอกลิปมันมันก็บ่ทาเด้อพี่น้อง พี่มันทา เออ ลิปแมตพู้น
โอ้ย ไปไปไหนมาก่อน
ฮะ
ไปไหนมา ไม่เห็นตั้งหลายวันไปธุระเหรอ
ไปธุระ
อุ้ยอีลุง
เออ
ลุงกินน้ำ
ลุงลุงมาแล้ว
อิหยัง
ลุงลุงมา เขาไม่ให้ชี้
เอาศอกชี้บ่
นี่มันสิเป็นหยัง
เอาศอก เขาบอกให้มือ
มันเป็นตำนะ
ไม่เป็นตำรวจ
มันเป็นอีหยังที่ความเชื่อที่ตลกมากเลย
เป็น มันเป็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าบอกเด็กน้อยจั่งซั้น
แม่น โอ้ยตะกี้ตะกี้ผมเสือดิ
นี่ก็เชื่อ
ลุงกิน
ผมเสือผม
คันผู้ใด
น้ำ
เสืออีหลี
คันผู้ใดเอามือสี่นี่ต้องเอานิ้วจกดาก
แม่นแม่นมาอม
นี่
เออ
บ่ล่ะจกแล้วจกแล้วก็ไปซี้ใส่โพน
เอาอีหลี
อยู่บ้านนั่น
ผู้กวนอันนี้ยังสายมันผู้กวน
อยู่บ้านน่ะผู้ใดซี้ลุงก็ ผู้ใดซี้ลุงก็เอามือจกดากซี้ใส่โพน
นะว่าหันฝนตกมันเป็นฟ้า
บ่
แม่นอยู่บ้าน
หัว
โอ้อยู่อันนี้อันนี้มันมันประเภอันนี้ความเชื่อไปความเชื่อมันเนาะ
ฝนตกมันเป็นฟ้าหัวแม่ว่าหันแหม
ก็จังว่า งานตกแฮงอีหลี
วือลงครับ
โอ้ สะออนสีเล็บ
อืมสีเล็บ
โอ๊ย
นาง
มือเดี๋ยวดูหน่อย อุ๊ย ดูมือแล้วมือมีห้านิ้วนะนี่
อุ๊ยทำไม
ก็ดูไงดูดวงมือมันมี
เออเนาะ
มือข้างนี้มีห้านิ้ว
มือข้างนี้ล่ะ
ลูกไก่
มือข้างนี้ก็มีห้านิ้ว
อืม
อืมเบิ่งดวงเดะนี่
มือนี่มือนี่กัดยัง
โอ้ เออ
อุ๊ยมือคือด้านแท้
ยามจับนี่ก็เป็นมือเดะนี่ โอ
อืมบ่แม่น้ฝ่าตีนดอก
ฮะ
มันบ่แม่นฝ่าตีนดอก
บ่ล่ะก็เป็นมือล่ะ
เห็นว่าก็เลย
โอ้
อิหยังน้อพี่น้อง
เพิ่นถนัดข้างขวาเดะนี่
นะครับผมน่ารักหัว
เออ เข้าห้องน้ำเพิ่นก็สิใช้ข้างซ้าย
โอ๊ย
ยังก่อน
เอาห้องน้ำใส่ข้างซ้าย
ก็ยังว่าเพิ่นถนัดข้างขวาเดะนี่พี่น้อง เข้าห้องน้ำเพิ่นก็สิใช้ข้างซ้ายนะ
ว่าไป
อ้าว ทุกวันนี้เขาไม่ใช้มือแล้ว
ก็ ใช้อะไร
ที่ฉีด
อะไรนะ
ที่ฉีด
ไม่ใช้มือเหมือนเดิมแหละ
อ้าว
เมื่อคืนนี้
ห่าลางวัดก็ใช้มือนั่นล่ะ ห่าลางวัดน่ะ
เมื่อคืนนี้น้องข่อยเราเห็นผู้เฒ่าอยู่ในรถก็เลยไป
รถตู้
แม่นคันนี้ล่ะ
อ้าว
ก็เลยเราบอกว่างวดที่แล้วผมก็เห็นมันสิออก15นั่นเด้มื้อก่อนนั่นน้องก็เลยว่ามื้อนี้ผมเห็น ผมเห็นอีกผู้เฒ่าอยู่ในรถสองคนเพิ่นว่าก็เลยไปถวายสังฆทานให้เพิ่นแล้วมื้อนี้
ถวายสังฆทานแล้วอือ
แม่น
เพิ่นลงแล้วล่ะซั้นน่ะ
เขาผมยาวๆ
เปิดประตูลงให้เพิ่นลง
ฮะ
เปิดประตูแล้วก็ถวายสังฆ
บ่ต้องลงไปไสดอกอยู่หั้นล่ะ เพิ่นรับสมรับสาเพิ่นมาดี
โอ้ อืม
เพิ่นมาดี
ก็ก็
แสดงว่าเอาเพิ่นขึ้นรถ
ก็ว่าก็ว่าเห็นบ่ก็ว่าเห็นครับ แต่ว่ามันอยู่ในความมืดๆเนาะแต่ว่าผู้ใดสิเชื่อก็เชื่อนะครับ
มืดไม่พออีกเหรอ
อะไรนะ
ยังมืดไม่พออยู่เหรอ
เอาจริงๆ
พี่น้อง
มันไอ้
ก็อีกตัวหนึ่งเด้อแปดสี่ตัวหนึ่ง
แม่นครับ
แปดสี่
เพราะเลขพี่นัดเมื่อคืนนี่เรามา
แม่นครับ
ตอนแรกเพิ่นเห็นก่อนเห็นรถพี่นัด
ค่
อ๋อ
ก่อน
นางสวยมาก
ะ
ดูเล็บ
ก็ลืมแปดสี่ได้พี่น้องกับ
มา
ดูเล็บ
นี่หนึ่งห้าห้า
น่ารักอะ
อ่าเริ่มแล้วก็นี่ไงดูเล็บนี่ก่อน
อืม
สวยมากทีเดียวเอาแค่ยมยาแล้ว
เดี๋ยว เล็บเล็บแม่
ดมยาซื่อๆมันเอามานำเลยได้ดม
เล็บไม่เท่าไหร่ ลิปแมท
บ่แมทยังบ่ทันได้แมทปานใดเดะ
อะไรเนี่ย
มันพอในแมทปานใดเด้มันต้องสีกำกำกว่านี้เด้
เริ่มใช่ไหมเริ่มใช่
รองเท้าอีก
นะคะ
นี่ทาอีกดู
อันนี้
โชว์ไปเลย
เราไม่ได้แบบโฆษณาสินค้าให้ใครนะครับ
โชว์ไปเลย นู่นกระจกอยู่ทางนู้น
อุ๊ย ปิดปาก
ไม่แล้วไม่งอเปลี่ยนไป
โอ้มันทายดี
เออ เออ เออน้องงอเปลี่ยนไปจริงๆด้วย
พอแล้ว
เอาล่ะพ่อ
พอทั้งเตียง
โชว์ดู
วิธีท่าอาดูสีกลาย
อุ้ยเหมือนไม่ทานะ มันแบบธรรมชาติมากนะ
เขาคนคนน่ารักอะ ก
โอ้โฮ
็ คุณคุณแม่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 ก็หัดแต่งตัวให้ลูกบ้างนะ
อืม
เนี่ย
ก็
เนี่ยอยู่เครื่องสำอางอยู่ของกูคือหลายอยู่คือบ่มาทา
อุ๊ยเอามาให้ด้วยนะ
โอ้
อย่าลืมนะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมนะ
เอายังไงเนี่ย
ฮะ
ยังไงเนี่ย
มึงไม่เกรงใจหนวดมึงเลยเนาะ
สาวเนาะ
ไงคะ
การแสดง
ไม่ได้เป็นครับ
ไม่เกรงใจหนวดมึงเลยเนาะ
ผม ผมไม่ได้เป็นครับ
กูยัง กูยังเกรงใจหนวดกูเลยนี่
อ๋อ
นี่แหละพี่น้องกัน
มันคือมันคือการแสดง
ยังบ่แบบโอ้
มันคือการแสดงพี่น้อง
หันไปเบิ่งมาได้ก็
มันคือการแสดง
ไปหยัง
เออ เลาก็อยู่ในรถนั่นล่ะ
บ่หันไปเบิ่งมาได้มันก็
เพิ่นเห็นผู้เฒ่าเมื่อคืนอยู่ในรถตู้
เรียกก่อน
เด็กน้อยเห็นผู้เฒ่าเมื่อคืนนี้ในรถตู้
ผู้ใด
นี่เด้
อยู่ในรถข่อย
รถตู้พี่เปา
ฮะ
ก็เห็นมาแล้วก็ไปหันมาได้ก็สองเทื่อก็
เห็นผู้เฒ่า
ผู้ใด
นี่เด้
ตู้กับผู้เฒ่า
เพิ่นอยู่ในมืด
มาสองเทื่อ
มันมืดๆเพราะว่าถ้าว่า
คันอยู่ใน
คันว่า
เห็นสองรอบแล้วเมื่อคืนก็เห็น
มุมมืดนะครับคัน งาน
เห็นสองรอบเป็นเป็นผู้เฒ่านั่งอยู่ในรถ
ตอนมือเลขออกก็จะเห็น เอ้ยมือเลขออกนะตอนมือเลขออก
วันนี้
อุ้ย
จะเห็น
วันพระนะ
เปาดิฉันขนลุก
วันนี้วันพระ
วัน วันวันที่พี่เปาถูก
วันนี้วันพระด้วยเหรอ
อืม
วันนี้วันพระเหรอ
ถูกตัวนั้นนะ
วันพระไหม
ใช่ไหม
มื้อนี้อย่าลืมแปดสี่กับนี่ห้าห้ากับเลข
ไม่
นี่
รถคันนี้
แต่เลขรถเปานี่คือหมานมากจริงๆ
นั่น
เพราะปกติเนาะ
มันไม่ใช่สี่ ไม่ใช่สี่ห้างวดติดแล้วเหรอ?
สามสามงวดแล้วนะเธอสามสี่งวด
ตลากมาแต่ไทยแหมจักงวดแล้วซั่นน่ะถ้าลาวก็สามเหรอ
อ้าวนี่นี่เพิ่งเห็นจริงๆเหรอ
เห็น
ล่าสุดลาวสิออกห้ามื้อนี่
ก็เห็นจริง ๆครับก็อืมมันเป็นมันเป็นเงาเนาะ
เออ มัน มันก็แล้วแต่แต่ว่าเพิ่นก็ไปถวายสังฆทานแล้วล่ะวะ
มันเป็นเงาแล้วก็ นะ
สบายแล้วธนาคารแล้ว
เป็นเงา ใครใครจะเชื่อก็เชื่อนะแต่ว่าแต่ว่า
อืม
พี่น้อง
ผมเชื่อแต่ผม
สิเว้าว่าผู้นี้ไปถวายสังฆทานเสร็จบัดนี้หลวงพ่อก็เลยถามว่าพากันมีหมอนนอนบ่ข้อยก็เลยว่า
โอเค
โอ้ยหมอนก็มีอยู่ล่ะบ่มีแต่พัดลมพะนะ จังว่าอยากได้ว่าพัดลมหั่นล่ะพะนะแล้วแล้วเอ้ยแล้วหลวงพ่อขึ้นไปกุฏิก็ไปเอาเบิ่งก่อนนะพัดลมนี่มีบ่เพิ่นว่า
เอาลงมาให้ติ
พี่ก็เลยว่าโอ้ยอยากได้สาดนำอยู่เดะครับกับอันสาดที่พับบางสิแล้วอยู่บ้านบ่มีสาดใส่บ่
แต่รู้ได้บ่
เราย่างลงมา
เอาซูเนียล
เออ
สาดสี่ผืนกับพัดลมตัวหนึ่ง
เออ
อยู่ละอยู่ในรถข่อยเท่านี้ล่ะ
อื้อฮือ
ข่อยยังว่าว่าข่อยไปถวายสังฆทานข่อยก็ได้บุญปั๊บเลยนะ
เออ
นั่นล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปถวายบ้างพัดลม
วัดนนออกแก้ว
เห็น
อ๋อ
หลวงพ่อแล้วใจดี
นั่นล่ะพี่น้องบุญเห็นกับตานะครับ
เพราะว่ารถคันนี้ก็เอาไปเจิมน้ำเหล้า
อ๋อ ไปอยู่เหมือนกันเพราะว่าไปทำบุญกับเล่ากับไปพัดลม
เอาพี่น้องฝากน้องเงาะหน่อยนะครับ
เอาดันเจ้าก็ได้เพลงครับผมน้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อีกจักคนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องช้างจักรพันธ์ OFFiCIAL นะครับ
พอเป็นแบบนี้
เจอน้องเงาะอย่างแน่นอนนะครับ
อยากร่วม
แต่ว่ามื้อนี้ข่อยเอาเขา
เรื่อยๆครับพี่น้องครับอุ๊ยมื้อนี้งามหลายพี่น้อง
ข่อยเอาข้าวสารมาจากบ้านอยู่มาเอามาให้
เลิก
เลิศ
คนกับ
อืมบ๊ายบาย
กับน้องกินอยู่ในรถ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แต่ไม่ฝนมันตกตกตก.